คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องลูกสาวกำนันที่มีตุ้ยเกียรติกมลประกบคู่กับน้ำฝนพัชริน และฉากที่เจ๊จะพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้ เป็นฉากมิวสิกวิดีโอที่นักแสดงทั้งหลายต้องมาร้องเพลงเกี่ยวข้าวกันกลางนา งานนี้นักแสดงแต่ละคนล้วนแล้วแต่ฝึกฝนการร้องเพลงมาเป็นอย่างดี นอกจากนี้ ยังพยายามจะหาเทคนิคที่ทำให้เสียงดีด้วยการปรึกษาตุ้ยผู้เป็นทั้งพระเอกและนักร้องมืออาชีพ และตุ้ยนั้นก็ยินดีที่จะเปิดเผยเคล็ดลับเสียงดีให้ทุกคน โอ้ยตายตาย ซึ่งเคล็ดลับที่ว่า ก็คือการแทะเม็ดกุจีไปทุกที่เนี่ยนะ แอบทัดโทษนะคะตุ้ย ไอ้กินเม็ดกุจีเนี่ย มันจะทำให้เสียงดีตรงไหนล่ะคะนาง คุณผู้ชมคะหลังจากถ่ายทอดเทคนิคทำให้เสียงดีแอะด้วยการแทะเม็ดกุจีแล้ว ตุ้ยผู้เป็นพระเอกก็ยังมีอีกหนึ่งกลเม็ดเคล็ดลับมาสอนทุกคน นั่นคือ การนอนหลับ เออเออ แต่ละเคล็ดลับ ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะตุ้ย คุณผู้ชมคะเมื่อถึงเวลาถ่ายทำจริงทีมงานนั้นก็ได้จัดแจงสถานที่ที่ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ให้นักแสดง
เฮ้ย
ฝั่งผู้หญิง
มันจะมีงูเปล่าเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่ดูแล้ว
เมื่อทีมงาน confirm ว่าปลอดภัยนักแสดงนั้นสายจึงเดินไปเข้าฉากอย่างไร้กังวล โอ้ยตายตายงูตัวเบ้อเริ่ม แอบพี่คะแล้วไอ้ตากีที่บอกว่า
ไม่มีไม่มีไม่ดูแล้ว
ไม่มีไม่มีพี่ดูแล้วเนี่ย มิทราบว่า ไปดูแถวไหนล่ะคะคนเท
กลัวถึงจะกลัวมันก็ยังสงสัย
มันจะมีงูเปล่าเนี่ย
เลยต้องขอตามไปให้มันรู้ อุ๊ยอุ๊ยเห็นหมดเลยแต่ไม่เคยเห็นงูสักตัว อุ๊ยอุ๊ยไม่เห็นกลัว รอรอให้เธอลอง
ไม่มีไม่มีไม่ดูแล้ว